เอาละก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมเนี่ยก็จะมาหัวด้วยผล เงากันนะครับผมนะครับ โอ้ ผมเข้าเซิร์ฟมาเป็นคนเว็บซีผมเลยทีวาย thank you ครับผมโอเค ซึ่งก็จะมาล่ากับกีตาร์บูผมนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นเซตที่ก็น่าจะเกียนนะครับ ก่อนไปล่าถ้าตัดของแต่งถ้าตัดก็ขายผลเหมือนเดิมเลย แน่นอนของแต่งที่เห็นอยู่ที่หน้านี่ วันโดแน่นอนเนี่ยครับ โอเคก็ประมาณผมเริ่มล่าเดี๋ยวครับ let's go โอ้ ตีกันอยู่นะผม เป็นคนเปิด VC 1ซึ่งตะกี้ผมโดน2ดาบเลือดไม่ลดด้วยเพราะได้ skill ผลเงาอยู่ ผลก็ ถือว่าดีมาใช้ได้ตรง skill วงอย่างนี้ครับผมถ้าเกิดเราเป็นพวกเผ่าเงือกอย่างนี้ สตูเวอร์ติดหนืดแบบโคตรเยอะ แล้วบวกกีตาร์อีก ตอนนี้โดนเกียร์นะ โอ้ ไม่ต้องไปไหนเลยเพื่อน โอ้ประตู กีตาร์บูมอย่างงี้ไหม skill เรียบร้อย ความเกรียนก็คือเราใช้หมัดก๊อตใส่ศัตรูแล้วก็พวก skill ผลเงาต่างๆเปิดเคนไม่ได้ครับโดนตัด มา สู้กับเผ่ามนุษย์ก่อนแล้วกันครับ เปลี่ยนไปกันก็ น่าจะรู้อะ skill กดไม่ได้ตรงนี้ ปุ๊บ เรียบร้อยไม่มีโอกาสรอดแล้วครับเห็นปะ มันเปิดเคนไม่ได้เลยนอกจากที่เราจะโซ่เท่านั้นเออถึงจะหลุดได้ เกมจบภายในเวลาไม่กี่วิ อู้เอาเลย แต่ข้อเสียอาจจะมีตรงที่ตรงยามะลงเนี่ยครับศัตรูมันเปิดเคนได้ตรงนี้นะ โอ้พลาดไปที่ skill กีตาร์ผม cooldown ไม่เข้าเพื่อน นั่นแหละครับผม ความเกรียนผลเงาตะกี้เหมือน skill Z มันเอาไว้แบบหลบพวก damage ก็ได้นะครับผม สลับมันสู้เรื่อยๆ VG ไม่ VC ไอจะเปิดเหรอ go ตัวคนนี้อีกรอบงั้นเอามา หลบมากันครับ skill Z ตะกี้ cooldown อยู่ ใครเขาหมุนโมจิมาวะนะ แล้วก็สตันพลาด ไปไหนละข้างบน ตามแบบติดชีวิตจัดอะ เรียบร้อย ตรงนู้นจะสู้อีกหรือเปล่า ก็น่าจะสู้นะครับไม่ไหว GG GG ผลโกงเกียนจัด ตัวโมจิตัดเคน สวยครับดีที่เปิดทันมาเลย เอาโบพลาดไปนะเพื่อน นั่นแหละครับผม เรียบร้อย ตัวหมุนเลย อันดับ3อีกหนึ่งคนครับ คนนี้มากำลังเทสกับมอนเลย อะไรเพื่อน อู้โหโดนดันน้ำมันในกีตาร์ โอ้ง ระเบิดพลาดเต็มเต็มเลย ดูดเลือดพลาดไปอีก <laughs> very good ตามแบบติดชีวิตขั้นสุดยอดเลยนะ โอ้ง โอ้ ติดสตันอยู่ไหมเหรอ The fuck มาเนี่ย โอ้ยโอ้ย ผมว่าเกลียดการหนีจริงๆไง
2,000 years later.
โอ้โหอะไรเนี่ย เอาดิ ก็ปล่อย skill อย่างนั้นนะครับรอเรามาล่างอย่างเดียว ไปไม่รู้ตายไปหนึ่งอ่ะ โอ้บักถอยกลับอีก โดน stun โดน stun โดน stun โอ้ย น่าเกลียดเผาสกายอย่างเงี้ย สวย สวย
แตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
โคตรหนืดบินไปบินมานึกแมงวัน ข้างบนนะ วีวี เดี๋ยวรอ V4 ผมหายสักแป๊บหนึ่งครับ โอ้โห กำลังเดินเข้าไปหาเลยเว้ย โว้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  เผาไซบ้อง มันต้องช่วยก็ได้มั้งเฮ้ย จะบิดอย่างนั้นเหรอโอ้โห ความแม่นอยู่ดี skill ความแม่นก็ลดลงนะครับ โจ๊กเกอร์ FC FC 159 31เอมา แก้ว31อ่ะมีแค่2ไม่เหรอแต่กี้มีแค่สายฟ้ามา ช่วยผมนิดหน่อยตอนที่โดนเปิดตอนแรก <laughs> อุ้ยไอผลนี่
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ผลเวนอม นี้เราเจอเนี่ยเราอาจจะสู้ยากนิดหน่อยนะครับตรงที่ว่า skill มันแรงให้เรา skill Z และ skill C นะครับเพื่อไอ้นี่ ตัดเคนแล้วก็ดูดเลือดอีกสักนิดหน่อยนะครับเพื่อกีตาร์บุ๊ก ฝึก ว่ามันเข้ากันที่เกมสุดเลยไอผลเงากีตาร์บุ๊กเนี่ย มาเพื่อน ทีเชิ้ตมิกุ เงี้ยแกไม่หลอดแล้ว เรียบร้อย ให้คำหนึ่งเลยผมถ้าเกิดเราโดนกีตาร์คนที่เล่นพวกผลเงาเลยคือมีสิทธิ์ตายค่อนข้างที่จะสูง มากๆ มา อยู่ไหนละขออนุญาตดูดเลือดดูดพลาดไป ถอยนิดนึงครับอยู่ใกล้ไม่ได้โดน skill C โซไม่ได้ด้วยนี่ โอ้โหติดมึน เปิดเผา นี่ต้องดูดเลือด ใช่ปะเป็นผลที่ดูดเลือดคนได้เยอะที่สุดแล้วมั้งครับ แหม ถ้าเกิดผมว่าผมเผากูเนี่ยโอกาสรอดผมน่าจะน้อยอยู่แต่แลกกับการดูดเลือดได้ถือว่าเยอะ ผมน่าจะตายเลยโดนเวนอมติดพิษแล้วโดนก๊อต เดี๋ยวก่อนนะ เพิ่งเห็นเปิด VC ความเกรียนอยู่ในวงเนี่ย กีตาร์ไป นี่ผม โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้เรียบ ตายเลย แล้วผมครับเจอกับเวนอมก็ น่าจะสู้ยากนิดหน่อยถ้าเกิดเราเจอเวนอมที่เปิดโอ V4 อะไรเงี้ยครับ โว้ อ๋อ ซึ่งเดี๋ยวผมเปิดผลเพชรนั่นเพราะเพิ่งเห็นหน้า มาเปิดเลยผลเพชร โอ้จับพลาดอีกแล้ววะครับ skill โดนนิดหน่อยถือว่าแรงนะ โอ้สายฟ้ามา โอ้สายฟ้า ถึงจะลาดมีไม่ได้ เขาจะลาดผมหรือเขาจะลุมผมไหมเนี่ย โดนทั้งสายฟ้าเพชรตะกี้โมจิเกือบฉึกโดนอะ โดนสายฟ้าเหลี่ยม จุกมันนี่อ่ะนั่นเขาดูเลือดผมดิ หายไปครึ่งหลอดไวๆครับ ซึ่งผมก็จะเน้นค่าผลนี่ซะมากกว่าครับผมผลเพชรเพราะว่า ยังไม่ได้3/3แล้วอีกคนหนึ่ง3/3แล้วสู้ไปก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีนั่นแหละ โว้ ปึ๊บ อันนี้จะตายอะ ซึ่งให้ผมเดาเลยเนี่ยต้องเล่นปั่นประสาทบนฟ้าอีกแน่นอนอะ พลาดอีกแล้วความแม่นนี่มันอะไรกัน นะครับผมว่าไปตามไปคนหนึ่งน่าจะคุ้มกว่านะผม ไปติดอยู่ในหินอย่างนั้น ไม่รอดแน่ ฟุบโอ้ เวลี่กูดรีตัวผมน่าจะเกิดแถวฝั่งนี้นะครับถ้าเกิดรีตัวนั่นไง เองไม่รอดแล้วเพื่อน สวย ปุ๊บ ฟุบเรียบร้อย ตายครับผม โอเค เวิร์บ ซึ่งผมไม่รู้เขาจะเปิดอีกรอบหรือเปล่าเช็คก่อนนะ อ๋ออันนี้ไม่ใช่นี่มันเวนอมซึ่งก็เปิดเลยแล้วกัน skill ไหมครับ ปุ๊บ เปิดเคน โอเคผมว่าสิ่งที่ผมควรระวังที่สุดก็คือการที่เขาสวน skill Z ของสองดาบมา นั่นแหละ ที่ผมควรระวังว่าผมจะโดนสวนแล้วก็ติดพิษแล้วก็ติดพวก stun slow อย่างนี้ รอมาข้างล่างนะครับ skill ไปก่อนเลย ติดพิษนะครับผลเวนอมมันน่ากลัวแค่ตรงพิษกับตอนที่เปิด V4 นะครับ ผมจะโดน full combo เนี่ย ผ่าเดี๋ยวโอ้ติดอยู่ด้านบนอย่างนี้ก็ ตายไหมตายไหม สวย นั่นแหละครับผม เดินอย่างนืด โอเค เอาละซึ่งก็ น่าจะมีมานี้นะครับผมสำหรับการเล่าหัวเนี่ยผลเงากีตาร์บุ๊กนะครับ ถ้าใครชอบเพลงก็ลืมฝากกดไลค์แชร์ตามนี้ไปครับ